เครื่องยังไม่ค่อยฮีท
มองไม่เห็นเลยวะพี่
มาแล้ว สายเลย <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับวันนี้ บรรยากาศท้องฟ้าสว่างครับสดใสครับ วันนี้เราก็จะเอาเครื่องยนต์ 55 เป็น OS Max นะครับ มา ขึ้นฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาดู สภาพกันครับไม่ได้บินมานานเลยครับ นี่เลยครับสภาพเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่ได้เอาอะไรฉีดไว้ครับเป็นคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้บินนานเลยครับจนขี้เกลือขึ้นเครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ OS Max นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 55 เป็นการใช้น้ำมันไนโตรการเลี้ยงระบบไฟ เลี้ยงด้วยแบตลิฟฟี่นะครับ แบตลิฟฟี่ แบตถ่านหรือเลี้ยงด้วยระบบ BEC ก็ได้หมดนะครับ ตัวลำจะเป็นไม้นะครับนี่จะเป็นท่อนถังน้ำมัน เราก็ไม่ได้จอดนานนี่ขนาดเช็ดแล้วนะครับฝุ่นก็ยังจับอยู่ แต่เครื่องนะครับผมขัดไม่ออกมีพี่ๆท่านใดแนะนำสเปรย์กาวเอ้ยไม่ใช่สเปรย์กาวสเปรย์อะไรที่พอที่จะกัดออกก็แนะนำผมมาได้นะครับเนี่ย ผมก็ทิ้งไว้เลยอะ ทิ้งไว้นานเลยอะ เดี๋ยวเราไปประกอบก่อนนะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จก็จะออกมา Sporter นะครับ ปีก 1.50 เมตรนะครับ ลมขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ เรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ปกติสายน้ำมันจะเป็นสามเส้นนะครับ อันนี้ผมตัด ผมใช้แค่2เส้นก็คือเข้าท่อเส้นหนึ่ง เข้าคาบูเส้นหนึ่ง เพราะว่า Sporter เราสามารถถอดออกได้ง่ายนะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับของเดิมทั้งหมดเลย นี่ยังไม่ได้จูนอะไรนะครับ ส่วนมากที่ผมชอบเล่นผมจะเล่นหนาๆไว้นะครับ คือเราจะเอาให้ติดมือตามใจเราอ่ะไม่ค่อยได้นะครับเล่นเครื่อง แล้วก็ให้มันหน่วงๆหน่อยเล่นหนาๆเครื่องจะไม่ค่อยพังครับ เนี่ยคือหนาครับ ถ้าเราอยากจะให้ติดมือ แล้วก็หมุนเข็มเล็กเข้า ถ้าเราอยากเล่นหนาก็เอาเข็มเล็กออก แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำให้เล่นหนาๆไว้นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นบางครับ เพราะว่าเวลาเครื่องมันร้อนขึ้นมาแล้วอ่ะ มันเกิดอาการฮีทครับ แล้วมันก็จะดับ นะครับ ส่วนมากเข็มเล็กอะครับ ถ้ามันปรับจูนได้ที่แล้วอ่ะ มันปรับจูนได้ที่แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปขยับมันแล้วครับ มาเล่นทุกครั้งผมก็จะดู เอาว่าจะเล่นหนาเล่นบางก็หมุนที่น้ำมัน แต่น้ำมันไม่ควรปรับบางนะครับ มันจะมีสองเข็มนะครับ คือเข็มเนี้ยจะเป็นเข็มน้ำมัน เข็มเล็กจะเป็นเข็มอากาศนะครับ เข็มอากาศเนี่ยถ้ามันได้ที่แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันนะครับ นอกจากว่า เราอยากจะให้มันหนา ถ้ามันหนาแล้วมันจูนไม่ได้แล้วก็ต้องหมุนเข็มเล็กออก คือเราต้องไว้เลย หมุนเข้าคือบาง หมุนออกคือหนา อาการคือหนานะครับ เราหมุนออกจะบาง ถ้าไอ้หมุนเข้าจะบาง นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าก็สวยงามนะครับ ระบบดับเครื่องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปบินกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยว ว่างๆลมนิ่งๆสักหน่อยครับตอนนี้ลมแรงครับ เอาครับ พี่จอนทดสอบบิน
มองไม่เห็นเลยวะพี่มองไม่เห็นเลยวะ
ซูมหน่อยก็ได้พี่แมว พี่แมวต้องอยู่ในร่ม
ผมก็อยู่ในร่มแหละ
เห็นไหม มันเป็นสายเลยพี่แมว
ไม่ทันเลยพี่
เห็นไหม
ไม่ทันเลยพี่
เดี๋ยวยิงไกลๆหน่อยออกไปข้างหน้าหน่อย
มัน ไม่ค่อยเห็นนะพี่
เฮ้ย
ได้ลงสบาย
ดับ
ลงสบาย
เอ๊ะปกติไม่เคยดับนะ เกิดอะไรขึ้นทำไมดับ
มาแล้วสวย
โอ้สวยงาม
ก็สวยหมด
โดนสวิตช์ดับเบ้า
ไปตัดสวิตช์ว่ะ
เป็นไรอ่ะอยู่ดีดับบกเลย หรือเราหนาไป
น่าจะ
เพราะว่า ตั้งแต่จอดไว้น่ะ ไม่ได้จูนเลย
ขีดสนิมขึ้นแล้วพี่ แต่มันต้องขีดสนิมขึ้นแล้วล่ะ
ตรงไหน แล้วขึ้นไปหวดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้นะ
แหมไม่วอร์มเครื่องก่อนเลยซัดเลยยาวเลย นะ พี่ไปตัดสวิตช์มันเปล่า
หรือว่าเราไปโดนสวิตช์
ผมว่า พี่เราไปโดนสวิตช์มันแน่นอนเลย ได้ของด้วย
เล่นของด้วยเล่นของด้วย
ได้ของแล้วด้วย
เล่นของด้วย เหมือนติดมือไป ติดมือไปนิดนึง เหมือนจะพอร้อนแล้วเหมือนมันจะบางนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ขนาดเราจูนหนาแล้วเนาะ
ควันออกเป็นสายนะ
เดี๋ยวลองซัด เนี่ยพอเราซัด3 รอบอะ ควันเริ่มบางเลย
แต่ว่าเครื่องร้อนเผาไหม้เข้าไปอีก
เนี่ยครับเนี่ยเนาะที่เราต้องใช้จูนหนากันไว้อะเนาะ
ใช่ครับ
พอเครื่องเริ่มร้อนแล้วทีเนี้ย มันจะเริ่มอะไรเริ่มบาง
เริ่มบางเข้า เผาไหม้มันจะดีกว่า โอ้โหบินได้มันมาก มันคนเดียวเลยบิน
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยเอาจะอัดแค่ให้ดูนะครับเวลาเราจูนหนา เครื่องยังไม่ค่อยฮีท
ดังเพราะซะด้วยเครื่อง
55เนาะ อันนี้เจ้าของเครื่องที่ถ่ายคลิปนั่นนะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห เฟี้ยวจัดเลย
เฟี้ยวเลย
เฟี้ยวเลยอะ นี่มันไม่ใช่เครื่องบินนะเนี่ยฝีมือคนบินเลยนะเนี่ยมันต้องฝีมือเน้นๆอ่ะ หงายท้องมาแล้ว แล้ว
สตอนเทิร์นเปล่านี่เรียกชื่อถูกเปล่าสตอนเทิร์นงัด ขึ้นไปแล้วควงเสร็จหงายท้องงัดลงมา งัดลงมาดิ่งลงมาดิ่งลงมางัดขึ้น งัดขึ้นเสร็จงัดขึ้นอีกรอบหนึ่งควง งัดหัวลงมา
โอ้โหถ่ายไม่ทันเลย เฟี้ยวจัดโอ้โห
หลังจากไม่ได้บินนานครับ <laughs> เก็บไว้จนขี้เกลือขึ้นเครื่องอ่ะ
มือมันลั่นมือมันลั่น
เอาละครับ เตรียมลงจอด
แล้วนี่เหรอพี่
แบบนี้นะครับพี่
สวยงามเลย สวยจัด
สวยๆครับ
โอ้โหเนียนกริบ เนียนกริบ
เดี๋ยวลองดูเครื่องว่าเครื่องร้อนป่ะ พี่แมวว่าร้อนไหม
ผมว่าไม่น่าร้อนนะพี่
นะพ่อร้อน
น่าจะจับได้อยู่เพราะว่าควันมันออกดีและเสียงเครื่องมันยังไงล่ะ
เสียงเครื่องมันเพราะเนาะ
มันชุ่มปอดอะ
เหรอโอ้โห
โอ้โหตัดสวิตช์อีกแล้วมั้ง
แต่สวิตช์แล้วมั้ง
ไปตัดทำไม
เนี่ยนะ <laughs> ต้องย้ายสวิตช์ เนี่ยมาอยู่ฝั่งเนี้ย <laughs> มือมันเคย
สวยงามครับ เป็นไงพี่
โอเคครับพี่ถือว่า
น่า
ไม่ค่อยร้อนพี่ไม่ค่อยร้อนแล้วก็ถนอมเครื่องคือถ้าร้อนจนดับอะเครื่องมันจะสีกัน
อ๋อใช่ใช่ครับ
ลูกสูบสี นะ
ผมประจำครับ ผมดับประจำเลยครับ
<laughs> โอเคนะครับฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับพี่สวยงามมากครับพี่
สวัสดีครับ